รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้ตั้งใจทำงานกันหน่อยนะ เดี๋ยววันนี้บอสจะเข้ามาบริษัท เออแต่วันนี้จะเลิกดึกหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเย็นพี่จะพาไปเลี้ยงข้าว
ตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นเฮ้ย เออเออ โอเค
สวัสดีค่ะ อ้าวทำไมวันนี้มาสายกันอ่ะ
อ๋อพอดีรถติดนิดหน่อยอะค่ะ
อืมไม่เป็นไรนะแต่วันนี้อาจจะเลิกค่ำหน่อยพอดีบอสจะเข้ามาตรวจงานในบริษัท
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวตอนเย็นพี่พาไปเลี้ยงข้าว
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ฮะจะ8 โมงแล้วเหรอเนี่ย
ฉัน กล้วย เป็นพนักงานสาวรุ่นใหม่ไฟแรง เพิ่งเรียนจบมาหมาด ๆ มีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง การันตีความเก่ง ฉันจะใช้ความเก่งนี้แหละให้ทุกคนยอมรับในตัวตนของฉัน ก็มันไม่ใช่หน้าที่ของฉันสักหน่อยที่ต้องเอาอกเอาใจใคร
ที่สุด
เอากล้วยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
น้องกล้วยวันนี้มาสายนะจ๊ะไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย
ก็เปล่านี่ แอมแก้งานตรงนี้ให้พี่ดูสิ อ๋อตรงนี้แก้ให้แล้วนะคะแต่รอเขาตอบกลับมาค่ะ
เอาแล้วเขาว่าไงบ้างคะ
เดี๋ยวเขาจะตอบกลับมาอีกประมาณ2-3 วันค่ะ
อ๋อ
ใช่ด่วนมากบอกให้ทุกคนเร่งงานให้ทันภายในวันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะค่ะบอสจะเร่งให้เร็วที่สุดเลยค่ะ ไหนเอางานมาดูซิ
นี่ค่ะ
ตั้งนานทำงานได้แค่นี้เหรอ
ค่ะ
ไปทำมาใหม่
ได้ค่ะ
งานที่ฉันให้ไปประสานงานกับบริษัท MD ไปถึงไหนแล้ว
เออคือยังไม่เรียบร้อยเลยค่ะทางบริษัทไม่มีใครดูแลในส่วนนี้ค่ะ
ยังไม่เรียบร้อย เธอพูดมาได้ยังไงว่ายังไม่เรียบร้อย ไม่มีคนดูแลเธอก็ส่งพนักงานเราไปให้ดูแลสิ เนี่ยเหรอเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ฉันจะบอกให้นะ ความเก่งของเธอไม่มีประโยชน์หรอก ถ้าทำงานร่วมกับคนอื่นไม่เป็น
เอาล่ะ มาพร้อมกันแล้วฉันขอเริ่มประชุมเลยแล้วกัน ก่อนอื่นฉันจะขอพูดถึงโปรเจกต์ที่แล้ว เราพลาดโปรเจกต์นั้นไป ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าพวกคุณมีปัญหาอะไรกัน ที่ทำให้งานออกมาล่าช้าไม่สามารถส่งตามกำหนดได้ ฉันรู้ว่าทุกคนเป็นคนเก่งมีความสามารถ แต่ความเก่งจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าพวกคุณไม่รู้จักคำว่าสามัคคี การ แค่อยู่ด้วยกันวันละ8 ชั่วโมง ไม่ใช่แค่คุยกันเรื่องงาน ต้องมีความรู้สึกที่ดีต่อกันด้วย เอาล่ะ ฉันหวังว่าทุกคนน่ะจะเข้าใจกันแล้ว ฉันอยากให้ผู้คนนำเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้ไปปฏิบัติและทบทวนดูใหม่ ฉันขอปิดการประชุมเพียงเท่านี้ ไม่มีใครเก่งอยู่คนเดียว ทุกคนในองค์กรเปรียบเสมือนเครื่องจักรแต่ละชิ้นในเครื่องจักรขนาดใหญ่ ถ้าชิ้นใดชิ้นหนึ่งชำรุด เครื่องจักรก็ไม่สามารถทำงานได้ งานจะสำเร็จได้ด้วยดี ถ้าเราทุกคนประสานงานกัน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข